หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้อง
พี่น้อง
มาอีกแล้ว พบกันกับสาวน้อยร้อยโลพี่น้อง มื้อนี้นะคะ ครัวแม่หมูพาแซ่บสิมาพากินตำมาม่าทะเลเดือด มีอีหยังแหน่ ใส่หยังแหน่ แนะนำ
สำหรับมื้อนี้ครับ <laughs> คันเมนูของเฮาก็สิใส่หยังแหน่ก็สิเอา ผมสิแนะนำครับ มีมะระ มะระ
อันนี้มะระจีนนะคะพี่น้อง
สำหรับแกล้มเนาะ แกล้มผัก มะระจีน อันนี้กับนี่แหละพี่น้อง หมากแตง แตงน้อย
นี่เขาเอิ้นหยังคะ
มะเขือราชินีพี่น้อง
เขือเทศราชินีพี่น้อง แล้วก็สิมีนี่แหละค่ะพี่น้อง
แซลมอน
แซลมอน แล้วก็กุ้งสด แล้วก็กุ้งสะดุ้งเนาะพี่น้อง แล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึกกระดองตัวใหญ่ๆนะพี่น้องนะ
ไปยกมาแต่อันสาเด้อพี่น้อง นี่เลี้ยงไว้
เว้าไปอีกละ ตั๋วหมู่
สดๆเลยพี่น้อง ดิ้นดับๆดับๆ เนื้อสด
บ่แม่นดอกพี่น้อง ทะเลดองก็สนับสนุน โอ้ บ่แม่น บ่แม่นทะเลดอง บ่ผิด อันอาหารทะเลก็สนับสนุนคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง จากทะเลสดเจ๊ต้อยเนาะ
แม่น
ชุติการทะเลสดเด้อพี่น้อง บ้านหนองแวงแก้มหอมเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้
ใดที่อยู่ในเขตอำเภอไชยวานนี่เด้อพี่น้องเด้อ พวกเจ้าสั่งรถเพิ่นจอดหน้าบ้านเอกเลย ฝนตกๆแฮงๆเพิ่นก็ไปคือเก่าพี่น้อง แม่น เจ๊ต้อยลาวใจรัก มื้อนี้เพิ่นก็เอาก่อน เอาอีปูเนาะเธอ
โอ้ย ปู อีปูยังไงเดี๋ยวนี้ มันนี่
อีกะปูละพี่น้อง ปูดำไหม ไปจัดนำเพิ่นมา 4 โลพี่น้อง มื้อแลงเดี๋ยวสิเฮ็ดให้กินเบิ่ง มื้อนี้มาพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อ ขอบคุณ FC ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ที่คอมเมนต์ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปแม่หมูกับพ่อหนุ่ยเด้อพี่น้องเด้อ คันอยากให้เฮ็ดอิหยังก็บอกเด้อพี่น้องเด้อ สิจัดให้ตามที่พี่น้องขอนั่นละ มาพี่น้อง มื้อนี้มาแซ่บๆนำกัน ไป นำ ตานฮ้อนคักพี่น้อง มื้อนี้อากาศอ้าว อ้าวฝนเลยบุ
เอาอยู่เฮ็ดนี่แหล้ว
มานำเลยพี่น้อง เขาบอกว่าคันนั้นตำนั่นตำนี่นี่ คันว่าเอามือหยุมมันก็บ่แซ่บพี่น้อง หยุมอย่างเดียวเฮา
หยุมแล้วอย่าซีดไข่เด้ หยุมแล้วซีดความที่มันจัง
<laughs> ผู้ใดเขาสิไปซีดอยู่นี่เธอ ฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง เอาฝน อยู่ทุ่งนาคือเก่าละมื้อนี้ มา มาพี่น้อง มากินนำกันเด้อ แซ่บๆจ้า ป๊าบ อันนี้กุ้งสะดุ้งพี่น้อง จับ
เต็มไหมพี่น้อง ทำไมเนาะ จุ่มน้ำไหม
ลากไปไกลครับ <laughs> ลีลาก็เคยกินได้ เฮ็ดดีๆนะเถอะ
อยากได้
ไอ้กุ้งสดพี่น้อง เดี๋ยวไล่แล้ว
นี่หรอ นี่ยังไงวิวแท้
แซลมอนพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บตาหน่าย แต่ว่าสิกินเบิดบ่ บ่รู้เด้อพี่น้อง เห็นว่าอ้วนๆ จังซี่บ่กินหลายเด้อ แซ่บบ่ ปลาหมึกพี่น้อง หมึกกระดอง
ส่ำนี้พอดี ตอนครับ บ่ใหญ่บ่นี่หลาย ตุ้ยยังไงครับ เส้นนำเนาะ อันนี้เอาเส้นมาม่าเด้อพี่น้อง เฮ็ดเส้นไอ้รสไอ้สุกี้ ยำๆ สุกี้พี่น้อง ได้หน่อยกินดีๆ
ไม่เอา ไม่ยังแบบ
แซ่บ
ไม่ไปบอกผู้ใด คนข้างหน้าบ่
ได้แล้ว
ฮ้อนแดดพี่น้อง แดดมาแล้ว
ถือหม่องถือซ่องพอดี
แดดมาแล้ว มาแดดมาแล้ว
มันถือซ่องไล่พอดีนะ ต้องแดดอันนี้มันนี่ ตั้งหม่องถือหม่องเขาเด้อน้อง
บ่เค็มเนาะ ปลาหมึกกระดองแซ่บๆ พี่น้อง บ่เค็ม มาสินี่พี่น้อง เขาว่ากินบักเขือเทศสิผิวดี หมากะสี่ตัวพี่น้องอยู่นะ
มันจะจอดรถปั๊บ คนทันได้ลงรถอยู่มันฮอดล่ะ แล่นมาล่ะ
แซ่บๆ ลูกน้องพ่อหนุ่ยสี่ตัว
เต็มหลังเลยพวกเรา
อยู่ใส่กันกับแซลมอนพี่น้อง
ครับ
ใส่ราชินีลงไปนำ แซ่บ
คนเอามากินกับแจ่ว เฮ็ดแจ่วผงกิน
แม่นพี่น้อง ตำแจ่วกะแซ่บเด้
เนาะ
คำตาสดบ่
บ่ได้แล้วเลยไปกินแบบ ครับ พิเศษ พิเศษอีหลี ขาดน้ำเลยต้อง พอละ หนึ่ง สอง สาม ไป
เจ้าบ่าวกระดาษทิชชู่มานำเนาะ เจ็ดพี่น้อง <laughs> ตอนยาวๆ พี่น้อง คัก สองมื้อแล้วพี่น้องมีแดด พ่อหนุ่ยลาวได้เฮ็ดหมูแดดเดียว ประมาณ 3 โลเลยล่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็หมักสูตรเพิ่นนั่นล่ะ เฮ็ดแบบหวาน แบบหวานใส่งากับแบบบ่หวานนะพี่น้อง สองสูตร ตากไว้เฮือน เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ถ้าป้อนลูกเพิ่น มื้อวานนี่บ่ได้เที่ยว บ่ได้ไปถ่ายบรรยากาศงานให้พี่น้องเบิ่ง มีงานของดีสี่ภาคพี่น้อง อยู่บ้านนี่ล่ะ บ้านหนองหลักพี่น้อง เมื่อคืนเบียร์พร้อมพงษ์มาคนหลายหลาย
แม่มาแล้ว มันเกี่ยวเข้ามา
หน้าข้างๆพี่น้อง
แต่ว่า
แต่ว่าแม่หมูบ่ได้ไป บ่มีแฮง บ่สำบายเมื่อคืนนี่ ทั้งเป็นหวัด เสียดายว่าซั่นพี่น้อง ฮอดบ่ได้ไปเบิ่งเบียร์พร้อมพงษ์ ได้เบิ่งแต่พ่อใหญ่เหล้าขาวนี่ล่ะอยู่เฮือน ตาหน่ายคัก
ดีกรีมันต่างกันพี่น้อง
แทนที่สิได้ไปเบิ่งเบียร์พร้อมพงษ์ นอนเบิ่งหน้าพ่อใหญ่เหล้าขาวพี่น้อง ครับ
ข้าวกำลังงามพี่น้อง กำลังสัด
นั่งอยู่ซื่อแดดพอดีเลยพี่น้อง
ข้าวกำลังเขียวงามเลย
ฮะ
ข้าว
ข้าวกำลังเขียวงาม
ทางไฮ่มันใต้ต้นไม้มันสิสูงกว่าหมู่นะพี่น้อง มันสิใหญ่ แต่ว่าซุมใดใต้ต้นไม้มันสิบ่ค่อยได้ข้าวดอก แต่ว่าสิงามกว่าหมู่เลย แต่ว่าฮอดยามข้าว ว่าเขายังสิบ่ค่อยได้ มันลีบแล้วมันตายไปเลย ก็คือพวกถืกแดดถืกอันนี้เด้ เขาแก่รถ ผู้ใดเฮ็ดนา อยู่นำฮ่มนำหยังเนี่ย บ่ค่อยได้ข้าวดอก
ปีกายนี่เฮ็ดอยู่นาพ่อหนุ่ยเด้อพี่น้อง พู้น อยู่ทางสว่างพู้น ปีนี้เฮ็ดใกล้บ้านเนี่ยจักหน่อย
ซอสสด ซอสสดพี่น้อง บ่สดบ่เบิด ผมใจผมพอพี่น้อง มดก็หลายหลาย มดแดง โอ้ย ชิบะ โอ้ย ว้า
เว้าภาษาหยังอยู่นี่ เกาหลีบ่
โอ้ สมาคม
หนวด หนวด พี่น้อง หนวด เกาหลีเกาใจ
โอ้ ขมอ่ะ ขมอ่ะ มะระขมอ่ะ
แซ่บพี่น้อง
อื้อหือ มันหวาน เปรี้ยว
เค็ม
<laughs> ว่าได้ที่นี่ไหม รสชาติมัน
นี่บ่
หวานเปรี้ยว แล้วก็บางคนก็ว่าเลี่ยนแน่ มันครบรสนะ
แต่ละคนมัก
ทีนี้มันก็ได้กินไอ้มะเขือเทศอยู่แล้ว แม่กินบักอันนี้มา มันเป็นมะเขือไอ้อยู่แล้วเนาะ
ของแซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้อง ผู้บ่มักก็ว่าบ่แซ่บ
ทางเลี่ยนมันเลี่ยนอยู่แล้วแหละ
แซลมอน อิหยังก็ซ่าง ของแซ่บมันสิอยู่กับผู้มัก คันผู้บ่มักก็ว่าบ่แซ่บ ผู้เฮากินได้เฮาก็ว่าแซ่บ
มันสิรวมกันนี่เนี่ย มันก็ หยำหมูแตกเปาะ บางคนก็กินแล้ว อุ้ย บ่ไหวดอก ให้มันงามเลย
มื้อแลงว่าสิพาเด็กน้อยไปเล่นของเล่นอยู่พี่น้อง มันสิหมดก่อน มันมักคักไปโดดสปริงบอร์ด บ่ได้ถ่ายบรรยากาศงานมาให้เบิ่งพี่น้องเมื่อวานนี้ ว่าแม่นหยังเด้ ข้าไปหาซื้อของกิน
ถามน้องเขาก็บ่ได้ไงพี่น้อง มันเป็นงานแบบเรียกงานทุ่งงานประจำปีที่ในจังหวัดนี้เนาะ ในหมู่บ้าน ให้เรามาลง มันก็ซ้ำของเล่น มันคืออย่าง
แต่ว่า
มันเป็นงานไง
มันของบ่หลายย้อนว่าฝนตกบ่เซานี่ล่ะพี่น้อง
3 มื้อแล้ว
เขาเจ้าก็บ่กล้ามาเสี่ยงเนาะ เผ็ด เว้าพื้นกิน กินจั่งใดก็บ่เบิดดอกพี่น้อง เฮาบ่แม่นคนกินหลาย อ้วนซื่อๆ ใส่ราชินีลงไปแซ่บ แซ่บจังเนาะ ปลาหมึกกระดอง
บ่เค็ม
บ่เค็มอะ แซลมอน
เซล มันเซลขายรถเด้อพี่น้อง แซลมอน
กุ้งสดๆพี่น้อง กุ้งสุดที่กลาง อากาศหัวแต่สิมา มีแดดสองมื้อเลยพี่น้อง อิ่มก่อนพี่น้อง กินมา
กินบ่ได้หลายเลยดอก ยังกินบ่ได้หลาย มันซุมเอากินลงไป ยัดๆๆลงไป โอ้โห แต่ส่ำนี้ก็ยังบ่เบิดอยู่สองคนก็ได้
มันแล้วแต่คนเนาะพี่น้องเนาะ
พ่อนี่ซุมเอากินได้หลายๆเนาะ
อิ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ กินได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง กินหลายหลายมันอิ่ม
เหนื่อยยาก
แม่หมูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวข้ามคลิปกันไปเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิเป็นมือใหม่แหน่ อันใดที่เฮ็ดว่าบ่ดีก็ให้พี่น้องแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดอยากให้กินเมนูหยังก็บอกมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิจัดให้ตามคำขอเลย เฮ็ดได้ทุกเมนูพี่น้อง แต่ว่าสิกินได้บ่ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่หมูฝากช่องให้เด้อ ครัวแม่หมูพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ กับสาวน้อยร้อยโลกับพ่อหนุ่ยนี่ล่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้สิพาลูกไปหาเล่นของเล่นเด้อบาด ไปนี่เพิ่นก็สินอนตื่นพอดีพี่น้อง มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆสำหรับคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเอฟซีทุกคนเด้อ ฮักทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ